สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เราจะมา ร่วม แห่กฐินทางเรือกันนะครับ ซึ่งจะจัดอยู่ที่วัดกระแจะนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มปรอยๆเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเตรียมการนะครับผม ครับตอนนี้ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเพื่อที่จะมา เฝ้าคอยดูเรื่องของขบวนเรือแห่ กฐินกันนะครับ
เรืออยู่นี่แหละ
ครับผมในช่วงที่เรารอขบวนเรือครับเราก็จะมา ดูบริเวณวัดนะครับ ซึ่งโซนนี้จะเป็น โรงทานนะครับ ก็จะมีร้านค้า อยู่ หลายร้านมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ทางผมได้เดินมาดูน่าจะเป็น ของพวกขนมแล้วก็ เกาเหลาอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเราจะมาสะดุดร้านนะครับ ร้านนี้คือร้าน
ร้านนี้คือร้านอะไรครับร้านนี้
ส้มตำนะครับ
ร้านนี้เป็นร้านส้มตำ
น่าอร่อยมากเลยครับผม
ลุงไม้นะครับ ครับ ก็ แม่ค้าพริก จัดจ้านนะครับ
ครับผมซึ่งปีนี้ก็จะมีทาง Workpoint นะครับ เข้ามา ทำการร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้ครับ ซึ่ง ที่ผมถ้า ดูแล้วน่าจำผิดน่าจะเป็น พี่สุภาพชายนะครับ นักประกาศข่าวของ Workpoint ครับ เข้ามาสัมภาษณ์นะครับโรงทานแต่ละโซน ซึ่งตอนนี้ก็มา เจอในส่วนของ ปลาร้าของลุงไม้นะครับ ก็ลองดูครับว่าเขาจะพูดอะไรกันนะครับผม
ชิมเลยพี่ชิมเลยพี่ชิมเลยชิมเลย ปลาร้าทำเองพี่ปลาร้าทำเองนะครับ
ปลาแดกขอนแก่นครับ ปลาแดกขอนแก่นซ้ำเอาแม็กเอากินปลาแดกดู นี่แม็ก แต่น้ำบูดู โอ้ยนี่ เนาะเป็นตาแซ่บหลาย เป็นไง อร่อย นี่แม็กนี่นะ ส้มตำบ้านพี่นี่นะทุกวันนี้เขามีการพัฒนาไปไกลมากเขาเอาเม็ดกระถินเนี่ยมาโรยด้วย นี่อร่อย แล้วก็น้ำปลาแดกเนี่ยนะครับเอามาจากขอนแก่น หนอน นี่สดสะอาดอร่อยสดสะอาดอร่อย อันนี้พร้อมตำยังฮะพร้อมตำยังพร้อมแล้วนะอ้าวใครอยากที่จะกินตำบักหุ่งนะครับเด้อ
เช้าเลยนะ
เช้าเลยกินได้
เนี่ย ไม่โชว์ควรเลย แบน ไปเลย
ลุง
ตอนนี้เคล็ดลับความอร่อย
ลุงไม้น้ำปลาร้าปรุงสุก คนไหนลุงไม้ฮะอ๋อคน ลุงไม้นะ อันนี้ไม้ที่ลงพอหรือว่าไม้นะฮะ ไม้คนขอนแก่น นี่คือว่าเคล็ดลับความอร่อย
โรงงานที่ไหนเนี่ย
อันนี้ตั้งอยู่ที่ยโสธรครับ โอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าอร่อยข้ามจังหวัดนะ เนี่ยนะครับโรงงานตั้งอยู่ที่ยโสธรเป็นคนขอนแก่นเอามาขายเอามาทำที่ปราจีนบุรี โอ้ ปังๆเองนะครับให้โชคดีครับผมนะครับโชคดีนะครับโชคดีครับ
ครับตอนนี้ก็ขบวนเรือแห่กฐินนะครับ ก็ มาถึงที่ท่าน้ำของวัด กระแจะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ขบวนนะครับ ออก ผ่านมาแบบสวยงามเลยครับผมเป็นขบวนต่อลำกันมาแล้วครับ ซึ่งด้านหน้านะครับที่เห็น จะ เป็นเรือยาวนะครับผม เรือยาวประมาณ 14 ไม้พายนะครับผม น่าจะประมาณ 3 ลำนะครับ แล้วก็มี เรือของอาสานะครับ คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ ครับผมซึ่ง การแห่แบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยพบเห็นที่ไหนนะครับ เขาเรียกว่าการแห่กฐิน ทางน้ำนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพและ workpoint เองครับ ได้ ร่วมมือกันนะครับ ในการจัด งานครั้งนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ครับสวย ถือว่าสวยอะครับผม สวยงามมากครับผม ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Tunwa Player นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ